ก็จะมาลงใส่ใส่เช่นเคย ไม่รู้ FFEP เท่าไหร่แต่ก็จะกันแล้ว แค่ ครับ ก็กดเป็นหมุด CC ก็สวรรค์ไป แล้วก็เริ่มเกมไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นการไม่เสียเวลาก็ตัดไปตอนที่อยู่ในเกมเลยเพราะในมันการในโอเคไปตัด โอเคครับก็ตัดมาตอนที่เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ซื้อปืนไปไม่รู้ปืนอะไรก็ซื้อไปเลยครับ ไปนี่มันชุด ชุดอะไรวะ คือชุดไงชุด BTS ชุด BTS ออกแบบ อยู่หัวโล้นโล้น โล้น บักโลน โลนไปนู่นแล้วนู่นบักโลน ตามบักโลนก่อนทุกคนตามบักโลน นู่นบักโลนไปนู่นแล้วบักโลน ไม่ตามแล้วไปช่วยเพื่อน มีประโยชน์กว่าเยอะ ตัวตึงบางระจันมาช่วยเราเด้อ ปึ๊บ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  ยังไม่โดนนะครับ ซ้ำคู่เฟสคู่นี้ไปก่อน เห็นไหมผมมาก็ชนะ ซิวซิว พอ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  โอเค ฟังเพลงมั่วๆเนี่ย ทำอะไรของมัน เหยียบหัวพี่โล้น พี่โล้นนี่เหยียบหัวพี่โล้น เหยียบกระทืบ เอา ดีขาไม่หัก พลัดตกตึกไม่ใช่พลัดตกจากหัวพี่โล้น ดูดิเราจะข้ามไปได้ไหมฮึบมันคือบั๊กของจี ไม่มาข้ามไปไม่ได้ โอเคครับ จุดปกตินี่เลยโอเคอะไร จะศัตรูละ
อ๋อข้างหลังนี้หนูไม่ได้
เข้าไปในเสียงรบกวนดังนะครับ โอเคแม่เห็นศัตรูก็ต้องบุก ดิงานนี้ จึ๊บ ศัตรูก็น็อกเป็นไปที่อุ๊ย ศัตรูยังไม่น็อก เราบุก ไม่คิดว่าจะไม่ตามเลย ชนะอีกแล้ว ง่ายเกินไป ง่ายเกินไป ดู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  ชื่อเห็ดแล้วก็ ขอเปิดไปไม่รู้เปิดใช้แบบก็ไปเสียงมาด้วยนะครับ อุ้ยเนาะ โดดยาง โดดยางแต่ก็นอนตาย ตัวดูตาย เฮ้ยฉันเจอศัตรูแล้วว่ะเฮ้ย เจอศัตรูเลย เฮ้ย เช ยิงแม่ม หัวระเบิด นี่ไงมันโยนระเบิดมาจริงๆด้วย ปึ๊บ วันนี้เอาโคโน่มันใช้ เป็นซิวซิว เชี่ย เชี่ยเกือบตาย ดีนะมีกระทะเอาชนะแล้วไม่ต้องพันระยา ดูที่อัพกระมาอัพกระ ชุบชีวิต ปึ๊บช่วยเพื่อน แต่เพื่อนไม่ก็ช่างมัน เอาไปละ อัพกระเสร็จสิ้นแล้วก็พร้อมบุกครับ จับดู ดูปุ๊บ เด็บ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  ไม่รู้จะเล่นอะไรเล่นเกม มีเกมไม่อัดเลยนี่เกม นี่ นี่นก ซุ่มอะไรก่อน แตะ ชนะ ชนะแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปมาตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้ครับ ก็จะเพียงปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ปิดครับ